Tech on Time.
ด้วยเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตทำให้ gadget ยุคนี้นั้นฉลาดมากขึ้น ใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตเข้าไปทุกวันครับ ล่าสุด Amazon เปิดตัว Echo ลำโพงทรงกระบอกที่มีความสูง เก้าจุดสองห้า นิ้ว ซึ่งฟังก์ชันที่ทำให้มันเป็นมากกว่าลำโพง และฝันที่เป็นจริงของแฟนนิยายวิทยาศาสตร์นั่นก็คือการสั่งการด้วยเสียง ค้นหาข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ตผ่านสัญญาณ Wi-Fi เช่นสภาพดินฟ้าอากาศ สั่งซื้อสินค้า เปิดเพลงจากทั้ง Playlist หรือ Internet Radio
Alexa, play rock music.
Rock music.
บอกเวลาตั้งปลุกและตอบกลับเราได้
Alexa, stop.
นอกจากนี้ครับมันยังสามารถสื่อสารกับอุปกรณ์อื่นๆ ผ่านทางบลูทูธได้อีกด้วย ซึ่งก่อนใช้งานนะครับ ผู้ใช้นั้นจะต้อง set up ด้วยแอปบน iOS และ Android หรือจากโปรแกรมบน พี ซี จากนั้นเสียบปลั๊กเอาไว้ และเมื่อจะสั่งงานให้ทำอะไรต้องเรียกชื่อ Alexa ก่อนทุกครั้งนะครับ ส่วนเทคโนโลยีเบื้องหลังที่ทำให้มันสามารถพูดตอบกลับเราได้ก็คือ ตัวเซ็นเซอร์ แปด ตัวที่ด้านบนเครื่อง และระบบ Siri นั่นเอง เบื้องต้นนะครับ Amazon นั้นตั้งราคาขายของ Echo ไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หกพันสี่ร้อย บาท ใครที่กำลังอยากมีลำโพงอัจฉริยะ Echo อาจจะเป็นคำตอบได้นะครับ
Tech on Time.